คนที่จะสวนกระแสได้ก็ไม่ใช่จะมีเยอะ ในโลก เพราะกระแสกิเลสในยุคนี้มันมากเหลือเกิน มันมาถาโถมเลย ระดับทำนบพังนี่นะ <laughs> มันมาเนี่ย ทำนบใจเนี่ยพังเลยเนี่ยจ้ะ นี่เราจะได้นึกออกเดี๋ยวนั้นที่โรงเรียนอนุบาลนะครูไม่ใหญ่ก็ คุยแบบอนุบาลนะเราจะได้ตามทันไง นี่เนาะ มันมาแรง เพราะฉะนั้นผู้ที่จะบวชได้เนี่ยต้องมีแรงมากกว่า ตามทันไหมจ๊ะ จึงจะสวนกระแสได้การออกบวชมันยากอย่างนี้จ้ะมันทำได้ยาก มาอยู่ในเพศ แห่งความบริสุทธิ์ เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อขจัดความมลทินของใจให้ใสๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆนี่นะจ๊ะ บวชแล้วก็มาฝึกตนนั่นถือว่าเป็นตบะเป็นพระแท้ทุกวันทุกวัน บุญนี้ ที่สวนกระแสได้มีมาก พอตามทันไหมจ๊ะ ยิ่งฝึกตนตอนที่เป็นตบะเป็นพระแท้ยิ่งมาก ยิ่งบวชได้สองชั้น ยิ่งมากๆนี่เนาะ ถ้าบวชมันได้หลายๆชั้นยิ่งมากๆมากๆยิ่งบวชแล้วเป็นสมภาร มากๆเนี่ย <laughs> หลวงหลายเลยแหละ นี่เนาะ <laughs> มากเลย บุญนี้แหละจ้ะ พ่อกับแม่จะได้ ฉุดให้พ้นอบาย ยังไม่พอพ้นยังไม่พอนะ ไปสวรรค์ด้วย